สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ มาถึง Deadpool ปะทะธานอสใน part ที่ สาม กันแล้ว หากท่านผู้ชมคนไหนนั้นยังไม่ได้ดู part เก่าๆนะครับ รีบกลับไปดูก่อนเลย ไม่งั้นจะดูไม่รู้เรื่องกันนะครับผมว่า สอง คนนี้มันเจอกันได้ยังไง เขามาอยู่ด้วยกันได้ยังไง เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไง ให้เวลากดกลับไปดู สาม สอง หนึ่ง เราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นดูหมดแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะมาเริ่มฟังเรื่องราวของ Deadpool ปะทะธานอสใน part ที่ สาม ครับผมในตอนนี้เราได้เห็นความทรงจำของ Deadpool แล้วครับ ตอนที่เอแจกของเขาและ Healing Factor ของเขาเริ่มทำงาน นี่เป็นวินาทีที่ Deadpool นั้นถูกพรากออกจากเดดและในตอนนั้นเอง Deadpool ก็ตื่นขึ้นมาครับผม ดูเหมือนว่าหลังจากที่ Deadpool นั้นโดนอาแจกโจมตีไปครับ เขาก็เสียหายหนักกว่า Healing Factor ของเขาจะทำงานเนี่ย ก็ใช้เวลาอยู่หลายวันเลย ธานอสนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เหรอ คือการโจมตีของอาแจกมันรุนแรงมาก มันทำลายภายในของแกไปหมดเลย การโจมตีมันรุนแรงมากๆ ฉันพยายามใช้เครื่องมือของฉันช่วยแกแล้ว แต่มันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เลย แต่ฉันไม่คิดเลยนะว่า Healing Factor ของแกจะทำงานได้ดีขนาดนี้ แล้วแกได้ข้อมูลอะไรจากอาร์บิสแมนยังล่ะ คือข้าก็ทรมานมันมาหนักมากอะนะ หลายวันแล้วด้วย แต่ทว่าข้าก็ไม่รู้จะทำยังไงดีอะให้ไอ้คนนรกไม่รับเนี่ยพูดออกมาได้ แต่มันก็เล่าเรื่องของแกให้ฟังนะ มันบอกว่าแกน่ะเป็นผลงานที่ผิดพลาด จริง ๆ แล้วแกน่ะน่าจะตายไปนานแล้ว แต่แกก็ยังรอดมาได้ ชีวิตของแกมาดูย่ำแย่มาก แต่แกก็ยังอยู่กับมันได้ ฉันนับถือแกเลยแหละในข้อนี้ แต่ยังไงเราก็รู้แล้วแหละว่าตอนนี้มันมีคนบงการเรื่องนี้อยู่แน่ๆคนที่ส่งอาร์บิสแมนมาเพื่อขัดขวางเรา โอเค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 ฉันเชื่อแกนะ แต่ฉันขอเล่นในเครื่องทรมานนั้นบ้างได้ไหมอ่ะ จากนั้น Deadpool ก็ลองทรมานฟรานซิสดูมั้งครับผม อ้าวแกรู้สึกยังไงล่ะตอนแกทรมานคนอื่นน่ะ แกโดนบ้างแล้วล่ะ แกโดนบ้างแล้วล่ะ ธานอสนั้นปล่อยให้ Deadpool แก้แค้นเพื่อความสะใจอยู่แป๊บหนึ่งก่อนเขาจะบอกว่าพอได้แล้ว เพราะในตอนนี้เขารู้แล้วว่าใครอยู่เบื้องหลัง และคนที่บงการเรื่องพวกนี้ทั้งหมดน่ะก็คือเมฟฟิสโตนั่นเอง มันเคยทำงานกับข้านะ แต่สุดท้ายมันก็หักหลังข้า หลังจากที่มันหักหลังข้าเนี่ยข้าก็ส่งมันกลับไปในที่ของมันเลยแหละ แต่ทว่าการที่จะไปที่ของมันน่ะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ การจะไปที่นั่นได้ต้องมีคนที่ใช้เวทมนต์ด้านมืดเก่งๆ คนที่ใช้เวทมนต์ที่มืดมนที่สุด ตอนแรกฉันก็คิดนะว่าฉันก็พอทำเวทมนต์พวกนี้ได้ ฉันคิดว่าฉันก็เก่งนะ แต่ฉันยังเก่งไม่พอ เราต้องหาคนที่จะพาเราไปที่นั่นให้ได้ ซึ่ง Deadpool ก็นึกออกอยู่คนนึงครับผม เขาคนนี้ดูเหมือนมันจะติดหนี้ฉันหรือฉันติดหนี้มันวะ แต่เอาเถอะไปหามันกันดีกว่า และชายคนนั้นก็คือแบ็กทาวรอนนั่นเองครับผม พวกเขากลับมายังโลกเพื่อขอความช่วยเหลือจากแบ็กทาวรอน ซึ่งแบ็กทาวรอนก็ยอมช่วยครับผม โดยมีข้อแลกเปลี่ยนว่าวิญญาณของเอแจ็คเนี่ยจะถูกนำมาไปแขวนไม่ให้เป็นแบบคำเตือนให้วิญญาณตัวอื่นไม่กล้าหนีออกมาจากนรกอีก แบบว่าเป็นตัวอย่างอะเอาไปแขวนห้อยให้เป็นตุ๊กตาน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดี และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะไปกับคุณด้วย เพราะตอนนี้เดทไม่อยู่แล้วมันอันตรายเกินไป ผมจะไปเป็นไกด์ให้คุณเอง และจากนั้นนะครับแบ็กทาวรอนก็ใช้เวทมนต์ของเขาเปิดประตูไปสู่มิติของเมฟฟิสโต และในตอนนี้เองพวกเขาทั้งสามคนก็ได้เดินทางไปสู่ดินแดนแห่งความตาย ซึ่งในตอนที่เขาตกไปในดินแดนนี้เนี่ยพวกเขาก็ร่วงไปยังบ่อน้ำแห่งหนึ่งครับผม Deadpool นั้นรู้สึกได้เขาทับอะไรอยู่กันแน่น่ะอ้าวนั่นมันโครงกระดูกเดทที่รักของข้านี่นะโอ้ที่รักฉันเก็บลิ้นของฉันไว้นานมากเลยนะเอามาจูบกันดีกว่าจากนั้น Deadpool นั้นก็ลงมือจูบเดทอย่างเมามันเลยครับผม แต่ถ้าว่าดูเหมือนว่าธานอสนั้นรู้ครับว่าเนี่ยไม่ใช่เดทหรอก Deadpool ซึ่งแบ็คทารอนก็ได้บอกครับนี่คือชารอนคนพายเรือต่างหากล่ะซึ่งในตอนนี้มันกำลังจะหนีออกมาไงล่ะ Deadpool ก็งงครับผมทำไมวิญญาณคนพายเรือจะต้องหนีออกมาจากนรกมันมีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอซึ่งธานอสก็ชี้ให้ดูครับผมนั่นไงล่ะ Deadpool ในตอนนี้นั้นในนรกได้เกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้นมาครับผมทุกคนนั้นสู้กันมั่วไปหมดเลยซึ่งแบ็คทารอนก็รู้สึกไม่ค่อยดีครับเราต้องรีบไปแล้วล่ะยิ่งเร็วยิ่งดีเลยเดี๋ยวฉันจะให้วัวสามไข่กับคนแคระขาเดียวนำทางเราไปเองในตอนนี้นั้นแบ็คทารอนรู้สึกไม่ค่อยดีครับผมเหมือนหายใจออกมาแล้วไม่ค่อยเต็มปอดยังไงไม่รู้เหมือนเลียตูดคุณยายแก่ๆอยู่เลยเนี่ยรีบไปดีกว่าที่แห่งนี้กำลังฆ่าเราซึ่งในจังหวะนั้นเองครับผมก็ได้มีวิญญาณตัวหนึ่งเห็นวิลสันครับวิลสันวิลสันในตอนนี้วิญญาณที่ต้องการแก้แค้นนั้นได้หันมามองที่พวกเขาแล้วเมื่อคนเป็นเข้ามาในโลกแห่งความตายวิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้นนั้นมารอแก้แค้นแล้วครับผมวิลสัน Deadpool ธานอสธานอสเหล่าวิญญาณมากมายที่ถูกธานอสกับ Deadpool ฆ่านั้นได้มารอที่จะล้างแค้นแล้วครับผมวิญญาณนี้ต้องการให้ Deadpool กับธานอสนั้นชดใช้สิ่งที่พวกเขาได้ทำลงไปซึ่งแม้แต่ในตอนนี้เองครับ Deadpool นั้นก็ยังไม่หยุดโม้ครับผมพูดไม่หยุดจริงๆเลยธานอสดูสิมีคนเรียกชื่อฉันมากกว่าชื่อนายเห็นไหมแสดงว่าฉันฆ่ามาเยอะกว่านายธานอสเอ้ยไอพวกที่นายฆ่าน่ะมันไม่ตายจริงหรอกมันตายแล้วมันกลับมามีชีวิตใหม่เห็นไหมขณะตอนนี้ Deadpool ยังขิงกันอยู่เลยครับผมศัตรูกำลังมาแล้วยังมัวแต่ขิงกันอยู่ได้ในตอนนี้เอง Deadpool ต้องเตรียมตัวแล้วครับผมวิญญาณมหาศาลนั้นกำลังจะมาแก้แค้นเขาแล้ว Deadpool กับธานอสต้องร่วมมือกันและจัดการวิญญาณพวกนี้ซึ่งในตอนนี้เองเหตุการณ์ก็ได้ตัดไปที่ฝั่งของเมฟฟิสโตครับผมตอนนี้เขากำลังปรึกษากับลิลิธเรื่องแผนการของเขาอยู่ว่าเป็นไงมั่งเนี่ยกองทัพของเขากำลังจะแพ้หรือเปล่ากองทัพของเขาไปไม่ค่อยดีเลยในตอนนี้เขากำลังจะเสียเขตแดนในนรกไปแล้วซึ่งในตอนที่เขากำลังพูดคุยกับลิลิธอยู่เนี่ยลูกน้องของเขาก็ได้มาบอกครับผมมีคนกำลังมาหาและในเวลานี้เองเขาก็รู้ได้ครับผมว่า Deadpool กับธานอสนั้นกำลังมาหาเขาซึ่งเมฟฟิสโตจอมเจ้าเล่ห์นะครับผมก็บอกลูกน้องเขาเตรียมผ้าคลุมให้ฉันหน่อยสิฉันจะออกไปเยี่ยมพวกเขาสักหน่อยนึงเพื่อนเก่าของฉันซึ่งในขณะนี้เอง Deadpool กับธานอสนั้นจัดการวิญญาณไปมากมายมหาศาลแล้วครับวิญญาณมากมายแค่ไหนก็ทำอะไรเขาไม่ได้เลยและในตอนนั้นเองครับผมก็ได้มีวิญญาณตัวหนึ่งโผล่มาธานอสถ้าฉันฆ่าแกสำเร็จในตอนที่แกเกิดถ้าฉันบอกให้พ่อแกใส่ถุงยางแกคงไม่ต้องมาทำให้คนอื่นทรมานขนาดนี้แกทำให้ผู้คนมากมายต้องทรมานฉันจะจัดการแกเองไอ้ลูกชั่วซึ่งในตอนนั้นเองครับผมก็ได้มีเสียงซึบครับผม Deadpool นั้นตัดหัวไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้โถออกมาแป๊บเดียวเองคุณแม่เอ้ยแต่ในตอนนี้เองนะครับผมธานอสนั้นถึงกับต้องขอบคุณ Deadpool เลย Deadpool แกได้รับคำขอบคุณของฉันนะจากนั้นนะครับพวกเขาก็ได้ยินคำพูดอะไรบางอย่างมีเสียงเสียงหนึ่งมาหาพวกเขาถ้าพวกนายอยากเข้ามาน่ะทำไมไม่เคาะกันดีๆล่ะเมมฟิสโตนั้นได้ปรากฏตัวมาหาพวกเขาแล้วโอเคเพื่อนเอ้ยมาคุยกันเลยดีกว่าคือฉันได้ยินว่ากลุ่มของซาตานิสอ่ะมาลักพาตัวเดดไปแต่ในตอนนั้นเอง Deadpool ก็บีบคอเมมฟิสโตเลยครับลมปากแกน่ะมันโกหกทั้งเพน่ะแหละบอกความจริงมา บอกมานะเมฟิสโตว่าเธออยู่ที่ไหนกันแน่ หรือถ้าแกไม่บอกนะฉันจะพิสูจน์ความเชื่อบางอย่างดูพอดีเลยว่าปีศาจน่ะตายกับเขาเป็นหรือเปล่า ซึ่งธานอสนั้นบีบคออย่างรุนแรงเลยครับผม แต่เมฟิสโตก็ยังปัญญาดีครับ อ้างให้ฟังครับผม การลักพาตัวเดทไปจะดีอะไรกับฉันล่ะ ไม่มีความตายกองทัพของฉันก็อ่อนแอลงทำไมฉันต้องลักพาตัวด้วยล่ะ ซึ่งสิ่งที่พูดมันก็ดู make sense นะครับผม Deadpool ก็บอกเออเชื่อเขาเถอะฉันว่าเขาไม่ได้โกหกหรอก เขาจะโกหกไปทำไมล่ะ คือถ้าเดทไม่อยู่เนี่ยวิญญาณก็ไม่มาที่นรกกองทัพของเมฟิสโตก็อ่อนแอลง ธานอสนั้นเลยยอมปล่อยเมฟิสโตครับผม ซึ่งเมฟิสโตก็บอกครับ เออข้าจะช่วยท่านหาก็ได้นะ แต่คือท่านช่วยไปจัดการเจ้านรกคนอื่นๆได้ไหมอะเนี่ยท่านกับ Deadpool ก็เป็นนักฆ่าที่สุดยอดนะ มาลองฆ่าสักกองทัพไปเล่นๆดูไหมล่ะ แต่ในตอนนั้นเองนะครับก็มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น แบ็คทารอนนั้นไอไม่หยุดเลย มีบางอย่างกำลังออกมาจากตัวเขา ในตอนนี้เองแบ็คฮาร์นั้นได้โผล่ออกมาจากปากของแบ็คทารอน ท่านพ่อข้ามาตามนัดตามสัญญาแล้วข้ามาแก้แค้นท่านไง ซึ่งในตอนที่แบ็คฮาร์นั้นกำลังจะโจมตีใส่เมฟิสโตครับผม ธานอสก็ได้มาช่วยเมฟิสโตเอาไว้ เจ้าเข้ามาที่นี่ยังไงกันแน่ล่ะ เจ้าเข้ามาสิงสู่ไอหมอผีนั่นได้ไง ก็ตอนที่มันคุยกับเทพปัญญาอ่อนของมันไงข้าแอบเข้ามาสิงสู่ในตัวมัน แต่ไททันเอ๋ยข้าขอจัดการกับพ่อของข้าก่อน ถ้าเจ้าไม่มายุ่งกับข้านะข้าจะแบ่งให้เจ้าช่วยปกครองก็ได้นะ แต่ธานอสไม่สนใจครับ แกบังอาจดูถูกธานอส แกมันก็แค่ไอ้ลูกนอกคอกของเมมฟิสโต จากนั้นธานอสก็จัดการแบ็คฮาร์ดอย่างง่ายดายครับผม ในจังหวะที่ทุกคนนั้นไม่ได้สนใจเมมฟิสโตครับ มันก็กำลังใช้โอกาสเนี้ยหนีไปครับผม สู้กันไปเถอะ ข้าขอตัวก่อนแล้วกันนะ แต่ในตอนนั้นเองครับ Deadpool ก็เห็นพอดีครับผม แหมเมมฟิสโตอย่าเพิ่งไปเลย นายช่วยเราได้นะเมมฟิสโต แกพูดอะไรของแกวะ คือตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเดทอยู่ที่ไหนเว้ย เดทเพิ่งส่งข้อความมาบอกฉันเอง เธอน่ะถูกจับไปขัง สถานที่ที่เธอถูกจับไปน่ะมันใหญ่มากเลย ใหญ่จนไม่มีอะไรเลย สถานที่แห่งนั้นน่ะเป็นสถานที่เหล่าทวยเทพนั้น ก็ไม่สามารถเอื้อมมือไปได้ สถานที่แห่งนั้นน่ะมันอยู่นอกอวกาศ มันอยู่นอกจักรวาลของเรา มันอยู่นอก Eternity ซะอีก ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะรู้แล้วครับผมว่าผู้ที่บงการเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็คือ Eternity นั่นเอง โดย Eternity นะครับหลายคนคงสงสัยว่าเขาเป็นใคร เขาคือตัวแทนแห่งการมีอยู่ของจักรวาลนั่นเอง เหมือนแบบว่าเขาคือตัวแทนแห่งชีวิต เขาคือเจตจำนงแห่งชีวิตของจักรวาล คือถ้าเมื่อไหร่ที่มีความตายเกิดขึ้นเนี่ย Eternity ก็จะรู้สึกว่าตายเพียงนิดเพียงนิดด้วย แต่เมื่อไหร่ที่มีชีวิต Eternity ก็จะแข็งแกร่งมีพลัง ซึ่งไอ้สองอำนาจความตายกับ Eternity เนี่ยจะคอยถ่วงดุลกันและกันมาเสมอครับผม แต่ทว่าตอนนี้เดธถูกลักพาตัวไปแล้วไม่มีความตายในจักรวาลอีกต่อไปแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นทำไม Eternity นั้นต้องทำแบบนี้ด้วย และทำไมชื่อเรื่องถึงเป็น Deadpool ปะทะธานอสทั้งที่มันร่วมมือกันมาตลอดเวลาเลยเนี่ย โอ้โห มันแบบไม่ได้สู้กันเลยแทบจะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว เรื่องราวทั้งหมดนะครับจะถูกเปิดเผยใน part ต่อไปซึ่งเป็น part สุดท้ายแล้ว เรื่องราวนั้นเข้มข้นมากๆ จะพลิกล็อก จะเป็นยังไงต่อไปนั้น ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผม และหากใครนั้นอยากรู้เรื่องราวของ Cosmic Being ต่างๆเนี่ยก็บอกกันมาได้นะครับผม คือแบบคอมเมนต์บอกกันมาได้เลย ถ้าแบบมีคนอยากรู้เยอะ อยากรู้ตัวไหนเยอะ จะทำมาให้นะครับ คือมี Death Eternity Galactus อะไรพวกนี้ครับผม Living Tribunal ตัวที่เป็นพวก Cosmic Being คือแบบบางทีมันจะออกมาไม่เยอะนะครับ คือเหมือนอารมณ์ว่ามันเป็นตัวที่แบบมีพลังสเกลแบบมากเกินไปอ่ะ มันเลยออกมาไม่บ่อยครับผม มันเป็นตัวที่แบบเป็นจักรวาลในตัวมันเอง มันเก่งเกินไปอย่างเงี้ย คือถ้ามันมาสู้นะ ฮีโร่แม่งตายตั้งแต่แบบแม่งดีดนิ้วแล้วอ่ะ คือมันเก่งเกินอะไรอย่างงี้ครับผม คือมันจะออกมาในอีเวนท์ที่เป็นแบบที่มีสเกลใหญ่ๆ เป็นอีเวนต์เฉพาะของพวกมันเท่านั้นนะครับผม และนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยรู้จักตัวพวกนี้กันมากครับ และตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผม หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน หรืออยากได้คอมเมนต์อะไรก็ติชมกันมาได้นะครับ อยากให้ปรับปรุงอะไรก็ปรับปรุงกันมาได้เลย และช่วงนี้กิจกรรมยังไม่มีนะครับผม กิจกรรมจะมาอีกทีตอนที่เราครบ สองแสน Subscribe นั่นเอง ซึ่งต้องรอกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยากได้ของ แล้วของรางวัลเราก็จะประกาศในวันที่ สิบห้า นะครับ ไอ้หนังสือ Deadpool ปะทะธานอสนั่นเอง เออ และอีกอย่างหนึ่งก็คือของรางวัลตอน สองแสน Subscribe เนี่ยต้องบอกเลยครับ แจกหนักแจกเต็ม แจกแบบโอ้โห ไม่มีกั๊กเลยแจกแบบ non-stop เลยครับผมต้องบอกเลยว่าแจกกันเป็น สิบ ชิ้นนะครับ คราวนี้หากท่านผู้ชมนั้นอยากรอร่วมสนุกก็ร่วมกันได้เลยนะครับผมเตรียมตัวไว้ให้ดี แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้ว อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับ